เหมาะสมอย่างมากสำหรับแบรนด์แอมบาสเดอร์ PUMA THAILAND คนแรกของประเทศไทยนะครับสำหรับสารัชอยู่เย็นกองกลางวัย 31 ปีของทีมชาติไทย ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวเซ็นสัญญา 2 ปี ในการที่พี่ตังสารัชอยู่เย็นเนี่ยจะเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ PUMA แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย PUMA เนี่ยก็ จะมีรองเท้ารุ่นพิเศษให้กับพี่ตังสารัชอยู่เย็นด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่เกิดขึ้น ก็เชื่อว่าด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยพอทั้ง PUMA เองรวมถึง พี่ตังเองเนี่ยน่าจะ match กันด้วยภาพลักษณ์ของสารัชอยู่เย็นเป็นคนที่มีความสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมที่จะเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ PUMA THAILAND นะครับ ก็เชื่อว่าดีลนี้เนี่ยน่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยมีเวลา 2 ปีในการที่พี่ตังจะใส่รองเท้าของ PUMA ในการลงสนามไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทย หรือแม้กระทั่งทีม BG ปทุมเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของ PUMA THAILAND เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยนะครับสำหรับสารัชอยู่เย็นก็ต้องบอกว่าใครเป็นแฟนของสารัชอยู่เย็น รวมไปถึงแฟนของ PUMA ก็ไปติดตาม แล้วก็ไป เลือกซื้อได้เลย เชื่อว่าน่าจะไม่ผิดหวังนะครับ อย่างที่บอกครับว่า สารัชอยู่เย็นเนี่ยด้วยภาพลักษณ์ต่างๆ เรื่องของโปรไฟล์ เรื่องของวิถีการที่เขาเป็นนักฟุตบอลที่ไม่มีเรื่องเสียหาย รวมไปถึงเนี่ยยังเคยเป็น พระเอก MV ด้วยก็ถือว่าไม่ธรรมดา เชื่อว่าดีลนี้ทั้งคู่ได้ประโยชน์เต็มๆนะครับ ก็ยังไงฝากไปติดตาม PUMA THAILAND ด้วยนะครับผม